เอียงเอียงเอียงเอาไม่กินมะละกอเหรอ อะไรไม่กินมะละกอ เอา มะละกอหมดพันธุ์เขาหนูละ ไม่กินแล้วใช่ไหม
น้องบอกไม่กินมะละกอนะครับแต่ผมจะบอกให้ว่าสุดหล่อนะครับ
ก็ต้องป้อนนะครับมามามา เอียงเอียงเอียงเอาไม่กินมะละกอเหรอ
การกระทำสวนกับคำพูดนะครับ
อะไรไม่กินมะละกอ
มะละกอนี่กินเยอะมากนะครับ
เอา
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราไปดูนะครับ
มะละกอหมดพันธุ์เขาหนูละ
ผมป้อน ก็คืออาหาร
ไม่กินแล้วใช่ไหม
ป้อนมะละกอให้น้องนะครับ
ไม่กินแล้วโอเค
ซึ่งผมป้อนหลายตัวมาก
แค่นี้นะครับ
เดี๋ยวผมจะให้ดูแค่สุดหล่อตัวเดียวนะครับ
เอียงเอียงเอียงเอา ไม่กินมะละกอเหรอ อะไรไม่กินมะละกอ เอา มะละกอหมดพันธุ์เขาหนูละ ไม่กินแล้วใช่ไหมไม่กินแล้วโอเค แค่นี้นะครับ
บอกว่าดึงเอาไว้สัก20
รอ
บาทเองเอากวาดทิ้งด้วยนะ
สุดรอเอา
คนไม่สกปรกนะนี่ผมก็เหยียบเองอีกกันเปลือกสกปรกแล้วเถอะ
คนเหยียบก็โง่
เรานั่นแหละจะเหยียบเองคนอื่นเข้ามาอยู่นี้หรอก
เอาเร็วสุดรอสุดรอ
กวาดทิ้งเลยนะ นี่ไปจากเขานี่แล้วเขาจะมาจัดการเนี่ยต้องฉีดนะเอาไปตากสังกะสีเลย
พอแล้วนะครับ
เอาไปตากสังกะสีนู่น
สุดหล่อนะครับ
ตากนานู่น ตากตัวนี้แล้วก็ลืมอีก
อ๋อกินเองกินเอง เอาไว้เน่ากรงเปล่าๆนะครับ มันชอบกินมะละกอนะสุดหล่อเนี่ย เฮ้ยกินอย่างดีเลยอะ เฮ้ยเก่งมากอะ เฮ้ยสุดหล่อน่ารักมากกินมะละกอนะครับชอบกินนะครับ มาเช็ดปากแล้วเช็ดปากแล้วกินอีกแล้วนะครับโอ้กินเก่งนะนี่อันนี้ผมไม่ได้ป้อนนะครับ ไม่ได้ป้อนนะครับกินเองนะครับ นี่ไม่ได้ป้อนนะครับ อ้าว เฮ้ยกินเก่งว่ะ เฮ้ยมันชอบกินมะละกอว่ะเพิ่งรู้นะครับว่าสุดหล่อชอบกินมะละกอกับลานบินนะครับ ชอบกินมะละกอ พอป้อนให้ปุ๊บนี่ฝึกกินเองนะครับ แต่สุดสวยเห็นไหมจ่องอยู่มันไม่กิน ดังนั้น เราต้องเรียนรู้พฤติกรรมนะครับนกแต่ละตัวนกเอี้ยงเหมือนกันแต่ไม่ความชอบเหมือนกันแล้วก็ กล้วยก็ไม่กินไม่ค่อยกินตัวเนี้ยแปลกมากนะครับ แปลกดีนะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมนะครับ รอดู ผมจะถ่ายจนว่าน้องกินมันหยุดกินอ่ะ เพราะนิสัยของสัตว์นะครับถ้ามันอิ่มแล้วมันจะไม่กินนี่ยังไม่อิ่มนะ เอา เช็ดปากเช็ดปาก ไม่เอาด้วยเลยเห็นไหมถ้าไม่กินก็ไม่เอาด้วยเลย สวยๆ กอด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  จ้องอยู่นะครับ เก่งเก่งน่ารักมาก น่ารักมากนะครับ น่ารักมากน่ารักมาก น่ารักมาก เอ้ยชอบกินมะละกอนะครับ ก็สมแล้วนะครับที่ว่ามะละกอหมดพันธุ์ก็มึงซัดคนเดียวอ่ะ ไม่หมดพันธุ์ได้ไงนะครับ ดูพฤติกรรมนะครับ งงอ่ะ กินเอากินเอา อ๋อเช็ดปากเช็ดปาก ยังไม่หยุดกินนะครับ เพราะมันยังร่อยอ่ะ โอ้โหหล่นแล้วหล่นแล้วหนู หล่นแล้วหล่นแล้ว ก็ให้น้องมาเลยนะครับ เดี๋ยวก็ล้างกรงนะครับเหลือนิดเดียวนะครับ ก็ต้องป้อนนะครับมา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  เอียงเอียงเอียงเอาไม่กินมะละกอเหรอ อะไรไม่กินมะละกอ เอา มะละกอหมดพันธุ์เขาหนูละ ไม่กินแล้วใช่ไหมไม่กินแล้วโอเค โอเคแค่นี้นะครับ